คิมเบอร์ลี่ รับลองชุดวิวาห์แล้ว ส่วนฤกษ์แต่งยังตีกันอยู่ แต่ปีหน้าแน่ ๆ นางเอกคิมเบอร์ลี่อัปเดตแพลนงานแต่งยอมรับว่าตอนนี้ตื่นเต้นไม่น้อย ที่หมากชมว่าวัน ๆ ดูแต่ชุดแต่งงาน ก็ยอมรับว่าจริง เพราะแต่ก่อนไม่เคยมีความคิดเรื่องแต่งงานในหัวเลย แต่พอมีวันนี้ได้มีโอกาสมาดูก็รู้สึกว่าสวยไปหมด เลือกไม่ถูกว่าจะใส่ชุดไหน แบรนด์ไหน แต่คือมีไปลองทุกชุดแล้ว ในใจอยากมีสักชุด คือขี้เกียจ แต่วันจริงอาจจะมีมากกว่านั้น ชุดจะมาแนวไหน ไทยหรือแบบไหน ก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้น เรื่องฤกษ์ก็ไม่ได้ลงตัวมากนัก คือมีวันไหนให้เลือกสองสามวัน ตอนนี้ก็ยังตีกันอยู่กำลังเลือกว่าจะเอาวันไหน แต่ปีหน้าแน่นอน ต้องดูอีกที ต้องเอาสะดวกด้วย ญาติคิมอยู่ต่างประเทศเยอะ ก็ต้องดูเขาด้วย